คำถาม ทั้งลูกและเพื่อนตัดสินใจมาขายบริการ เพื่อส่งเงินเลี้ยงพ่อแม่ จะมีผลบุญจากความกตัญญูเทียบกับผลบาปอย่างไรคะ ทั้งลูกและเพื่อนอยากเลิกอาชีพนี้ แต่ก็รู้สึกว่าเลิกไม่ได้ เพราะยังเป็นห่วงที่บ้าน กลัวเขาจะไม่มีเงินใช้ แต่ก็ทำไมส่งเงินไปเท่าไหร่เขาก็ไม่พอใช้กัน ไม่รู้ใช้กันยังไงเนี่ย ลูกและเพื่อนอายุก็เยอะแล้วไม่รู้จะไปทำอาชีพอะไร พวกเราควรจะทำอย่างไรดีคะ ลูกเคยติดยาและทำแท้งมา3 ครั้งจะมีผลอย่างไร มาฟังกันเลย การที่ลูกมาทำอาชีพขายบริการ ก็เป็นเพราะกรรมเก่าในอดีต จึงต้องมาเป็นโสเภณี จะพ้นจากวิบากกรรมนี้ได้ลูกต้องหักดิบจากการเป็นโสเภณี เลิกเลย แล้วไปหาอาชีพใหม่ที่เป็นสัมมาอาชีวะมาเลี้ยงชีพตนเอง แม้จะได้รายได้น้อยกว่าก็ตาม แต่เงินที่ได้มันเป็นเงินบริสุทธิ์ แล้วก็เอาเงินบริสุทธิ์นี้มาทำทานรักษาศีลเจริญภาวนา ให้เต็มกำลังเต็มที่ทีเดียว แล้วก็อธิษฐานจิตให้พ้นจากวิบากกรรมนี้ไปจนตลอดชีวิตก็จะพ้นจากวิบากกรรมนี้ได้จ้า ทั้งลูกและเพื่อนตัดสินใจมาทำอาชีพนี้แล้วส่งเงินมาให้พ่อแม่ก็เป็นบุญของลูก แต่ต้องไม่ไปเพิ่มบาปโดยการไปเสพยาเล่นการพนันหรือไปเป็นเมียน้อยเมียเก็บใครด้วย ก็ถือว่าใช้วิบากกรรมเก่าจ้ะ ลูกอายุเยอะแล้ว ต้องรู้จักเก็บเงินบ้าง เพื่อเอาไว้ใช้จ่ายในยามป่วยไข้ ส่วนที่ส่งไปให้ทางบ้านก็ต้องแนะนำให้ทางบ้านรู้จักใช้เงินให้เป็นประโยชน์งอกเงย และจ่ายในสิ่งที่สมควรจะจ่าย ไม่อย่างนั้นจะส่งเงินไปให้เท่าไหร่ก็ไม่เพียงพอละจ้ะให้เขารู้จักทำมาหากินมั่ง แล้วให้เขาได้อดออมมั่ง อีกทั้งลูกก็ควรหาช่องทางที่จะประกอบสัมมาอาชีวะ โดยการหาความรู้เพิ่มเติม หาความรู้เพิ่มเติมจากสถานที่ที่เขาให้การอบรมฟรีนะที่เมืองไทยนะมันมีนะ เกี่ยวกับการผลิตสินค้าต่างๆอะไรท็อปเทิบอะไรนั่นนะ โดยเริ่มต้นทำจากเล็กๆไปก่อนนะลูกนะ เมื่อมีทุนและประสบการณ์เพิ่มขึ้นก็ค่อยๆขยายงานขึ้น และที่สำคัญลูกต้องมีกำลังใจในการตั้งตัว ต้องมีกำลังใจว่าเราจะต้องตั้งตัวของเราให้ได้ เพราะอายุขนาดนี้ยังไม่สายเกินไป ในการที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีงามนะลูกนะ เรามาเริ่มต้นชีวิตใหม่ทีเดียว นะไปศึกษาความรู้ที่เขาสอนฟรีๆเนี่ย ไปสามารถผลิตสินค้าอะไรต่างๆได้ไปขาย ลูกเคยติดยาน่ะ ก็จะทำให้มีวิบากกรรมในภพชาติต่อไป จะทำให้มีสติปัญญาน้อย และกรรมนำแท้งก็จะทำให้อายุสั้นจ้ะ